สวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายนะครับแฟนรายการช่องเจกมากาเสะครับผมอาเจกมากาเสะครับผม วันนี้ก็เจอกันในสตูนะครับวันเสาร์ เพื่อนตั้มนะครับเพื่อนตั้มตัวลายๆครับน่าจะจำมันได้ครับที่ไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆครับตั้มตีนผีนะครับก็ จัดงานแก้มาฝากผมหนึ่งหลังนะครับว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาเดินเส้นรอบแรกกันนะครับงานแก้ ดูคร่าวๆแล้วอาการไม่หนักนะครับแก้เป็นปลาคาร์ฟได้เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับอันนี้สวยงามแน่นอนเดี๋ยว มาลองรับชมกันดูนะครับว่างานแก้อาเจกจะยังไงนะครับก็มีคนบอกหัวเจกแม่งพระเจ้า นะครับ แม่งเหมือนมีเทวดามาจับเจก แทงตอนแก้งานนะครับ มันไม่ใช่หรอกครับผม ชั่วโมงบินมันเยอะครับมันรู้ว่าตรงนั้นยังไงอย่างนี้ไงแล้วผมก็จะบอกลูกค้าก่อนนี่ครับแล้วพอมันแก้งานออกมาเปอร์เซ็นต์มันได้เยอะครับ ถ้าคุณฟังจากประสบการณ์ผมมาแล้วทำตามขั้นตอนนะครับมัน งานมันจะออกมาได้ดีได้สวยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเรามา เริ่มแก้งานกันยังไงก็เดี๋ยว รับชมมาเจกด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจกด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวตามดูครับผม อีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพื่อนๆชี้แจงเรื่องราคางานสักนะครับเดินเส้นรอบแรกเนี่ยผมเอา 2,000 หมดเลยนะครับทั้งงานเนื้อใหม่และงานเนื้อเก่านะครับราคานี้เป็นราคา งานที่ผมทำเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับราคานี้นะผมทำราคานี้นะครับ10 ปีแล้ว ตอนนี้ผมก็ยังทำราคานี้อยู่นะครับถึงสิ้นปีนะครับผมจะขอปรับขึ้นนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะนะเพื่อนนะเพราะผมทำงานในสตูที่เป็นสตูของผมเองนะครับไม่ได้มีอะไร รายจ่ายแบบรายทางอะไรเยอะแยะนะครับก็มีแค่ค่าอุปกรณ์อะไรเท่านั้นนะครับที่ว่าเป็นรายจ่ายซ่อนเร้นนะครับมันบางท่านอาจจะนึกไม่ออกนะครับกระดาษทิชชู่น้ำยาทำความสะอาดอะไรพวกนี้หลายหลายอย่างนะครับก็เดี๋ยว สิ้น เป็นปีหน้านะครับปีหน้าผมจะปรับขึ้นนิดนึงนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นเรทเดิมนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาทำงานใหญ่นะครับในปีนี้แต่ไม่เสร็จนะครับค้างไปปีหน้าก็ยังเป็นเรทราคาในปีนี้นะครับ ก็ขาหนึ่งนะครับขาหนึ่งเดินเส้นนะครับไม่ว่าจะแก้จะอะไรนะครับ 2,000 ครับผมแขนหนึ่งครับ 2,000 ครับผมหลังหนึ่งครับ 2,000 อกหนึ่ง 2,000 ครับผมถ้าเป็น bodysuit ยาวไปตูดครับ 3,000 ครับ 3,500 ครับแล้วแต่ครับแล้วถ้าคุมหน้าด้วย1ชุดนะครับเป็นชุดว่ายน้ำเนี่ยนะครับเป็นชุดคุมเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 5,500 บาทนะครับ1รอบนะครับถ้าคิดว่ารอบเดียวจบนะแต่ ผมคิดว่าส่วนใหญ่จะแบ่งทำนะแบ่งทำเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับก็แต่ถ้าตีเหมาเลยก็ 5,500 นะครับถ้าคิดว่าไหวนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาตามชมงานแก้ครับรอบแรกนะครับเป็นงานเส้นนะครับวางโครงนะครับวางโครงงานนี้เจกจะทำด้วยเส้นน้ำนะครับเป็นพัดนะครับและขึ้นตัวด้วยเส้นดำนะครับเส้นใหญ่เลยเดี๋ยวจะเล่น เดี๋ยวอาจจะมีถ้าน้องเขาไหวเดี๋ยวอาจจะมีระเบิดเส้นโชว์นะครับก็เดี๋ยวเชิญรับชมด้วยกันนะครับ ไปแค่นี้แหละครับพอดีนึกขึ้นได้ แก้หลังนี้นะครับ ก็ได้เขียนขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับ นะเดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับนี่ใส่ดอกเข้าไปนะครับนี่ตัวปลาที่จะแก้ตัวใหญ่เข้าไปนะครับ ฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราใช้วงเดิมนะครับเนี่ยวงไอ้นี่เดิมนะครับ เราสามารถแทรกดอกไม้อะไรพวกนี้เข้าไป ในวงพวกนี้ครับวงเดิมพวกนี้นะครับเนี่ย เพื่อทำมิติมันนะครับ และสร้างมิติข้างขึ้นมานะครับ แทนนะครับ นี่ ก็สำหรับงานแก้นะครับ อย่าไปทำแบบลอยนะครับ แบบลอยคือแบบภาพใหญ่มาเลยแล้วเรามาแปะอย่างนี้นะครับ มันไม่ work หรอกนะครับ ใช้วิธีตัดแปะนะครับ และสร้างเป็นจุดๆนะครับ เขาเรียกวิธีซ่อมภาพนะครับ ค่อยๆซ่อมเป็นจุดๆไปนะครับ นะเดี๋ยวถ้าเราวางโครงไว้ดีแล้วเราจะทำง่ายนะครับ รอบหน้าเราง่ายเลยนะครับ มาเดี๋ยวรอรับชมครับผม นี่นะครับ รอบแรกนะครับ เราขึ้นไหล่กันมานะครับนี่
รออีกรอบนึง
เราขึ้นกันมาที่คอนี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ ปลาตัวใหม่มาแล้วนะครับนี่ นะฮะข้างนี้เป็นดอกบัวนะครับ ข้างนี้นี่นะครับ ดอกบัวนะครับ แล้วเดี๋ยวบัวดอกนี้เราใช้ดอกเก่านะครับ นี่ปลาตัวใหญ่มานี่เลยนะครับ เดี๋ยวไล่เก็บมานะครับปึ๊บแล้วมาเจอปลาน้อยข้างล่างนี้ครับ เดี๋ยวเราเก็บพัดเนี่ยครับอ้อมนี่ นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าพี่เขายังไงนะครับ แต่ถ้ามันไม่ไหวเราสามารถเลิกได้เลยนะครับ เพราะว่า ไอเราเคลียร์เส้นไอ้นั่นไว้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำวาดภาพเข้าไปนะครับ เนี่ยดอกไม้ใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้ได้ดอกนะครับ ตรงนี้ได้ดอกนะจริงๆแล้วตรงนี้ดอกตรงนี้ดอกดอกเล็กได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
เห็นลูกปลาชัดเลยแหละ
นี่นะครับ งานเส้นอาเจกนะครับ ผมเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ แก้ไปด้วยปลาเต็มหลังนะครับนี่
สองปลา
ปลาตัวเล็กสวย
ปลาตัวเล็กเขาทำปลาตัวเล็กให้ข้างล่าง
นี่นะครับ ขึ้นเส้นไว้คร่าวๆนะครับ
อันนี้
รอบหน้าเราก็มาทำเส้นใหญ่แล้วก็อัดเงากันนะครับ
ที่มันเห็นหัวมันหาง หัวมันเก่ง
การทำเส้นใหญ่ของเจกนั่นก็คือนะครับ
หัวมันสวย
เจกจะ เปิดเข็ม เบอร์ใหญ่นะครับ แล้วก็ระเบิดตรงแถวที่ทำนะครับ ตรงไหนปัดเงาก็ระเบิดตรงนั้นนะครับ บางทีก็ใช้เข็ม M1 เลยนะครับ ระเบิดเส้นให้มันใหญ่ๆนะครับ มันจะดูเด่นขึ้นมานะครับ ขั้นแรกเดี๋ยวเราขั้นต่อไปเราก็จะทำ background นะครับ เพื่ออัดปลาตัวนี้ให้โดดออกมานะครับ พอ background มันแน่นปุ๊บปลาตัวนี้จะเหมือนกระโดดออกมานะครับ ทั้งปลาตัวเล็กด้วยนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ งานแก้ต้องค่อยๆใจเย็นๆนะครับ ผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นะครับ งานเส้นอาเจกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลา2ตัวนะครับผม เดี๋ยวรับชมต่อรอบหน้าครับผม